สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับ เราจะพามาทัวร์ที่นี่นะครับ The Resort Water Park นะครับเป็นสวนน้ำนะครับ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ อันนี้เป็นบ่อของคลื่นทะเลเดือดนะครับ นี่เห็นไหม นี่แล้วตรงนั้นก็จะมีวิวสวยๆนะครับเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ครับสไลเดอร์อันใหญ่ โอ้โห ตรงไกลๆนู่นก็มีนู่นด้วยนะครับ ไอ้มดเอ็กมดแดงนี่มีเฮลิคอปเตอร์จอดด้วยนะครับ มีรถไฟอยู่ตรงนู้นด้วย เห็นไหมไป เราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ นี่ พอตรงนี้นะครับก็จะมี ผึ้งนะครับ เป็นวิวสวยๆเอาไว้สำหรับถ่ายรูป เห็นไหมครับ นี่ วิวเอาไว้สำหรับถ่ายรูป นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นสวนสนุก นะครับ มีน้ำพุด้วยนะครับ แต่ตอนนี้น้ำพุเขาปิดแล้วนะครับ เพราะไม่มีคนเลยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ วันนี้เป็น เดือนตุลานะครับ วันที่10 ตุลา นะครับ ประมาณนี้นะผมน่าจะจำไม่ผิดหรือเปล่า แล้วก็ดูนี้ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินออกนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเรือยักษ์โอ้โห เห็นไหม เรือยักษ์โหเราสามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้นะเนี่ย ไหนๆเราลองเดินไปสำรวจสักหน่อยไหนๆเราก็มาแล้วนะ โอเคไปขึ้นไปดูกัน โอ้โห ดูสิทำสวยสวยอ่ะ ลงมาเลยดีกว่าครับไปที่อื่นกันต่อ ครับ ไปครับเจ้า ให้เจ้าควายนำไป เราจะลาจากตรงนี้แล้วนะครับ นี่เข้าสู่ทางออกนี่โอ้ ไปนะครับ เข้าสู่ทางออกเดินทางไปนะครับ เราจะเดินทางไป นี่ อันนี้เราต้องข้ามน้ำนะครับ ข้ามน้ำมาแล้ว เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยครับ ดูบรรยากาศ อันนี้เป็นบ้านบอลเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านบอล นี่ครับบ้านบอลจะอยู่ข้างในนี้ กีตาร์ ทำไรครับ หาสไลเดอร์สิ แม่บอลอย่างสวยเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ วิวถ่ายนะครับ สำหรับคู่รัก ใครที่มีคู่รักนะครับ ก็มาถ่ายตรงนี้ได้นะครับ พาสาวๆมาถ่ายได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย